สวัสดีครับก๊อตขับทีเด็ดฟุตบอลนะฮะวันนี้ก็วันที่หนึ่งตุลาคมและเข้าเดือนใหม่นะครับทุกวันที่หนึ่งเนี่ยช่วงบ่ายสามก็มีอะไรให้ลุ้นกันนะครับยังไงขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยนะวันนี้ไปที่ฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะฮะเป็นซันเตอร์โคสไมเนอร์นะเจอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมานะฮะผลงานล่าสุดคู่นี้นะเจ้าบ้านผลงานหกเกมหลังนี่มีแพ้สองเสมอหนึ่งชนะสามครับผลงานโดยรวมใช้ได้นะคู่นี้แข่งบ่ายสามนะครับส่วนบุรีรัมย์ทีมเยือนเนี่ยหกเกมหลังไม่แพ้ใครทรงบอลดีด้วยครับชนะสี่เสมอสองนะเออบุรีรัมย์เนี่ยไม่แพ้นะยี่สิบเอ็ดนัดแล้วนะครับผลงานดีมากส่วนโค้ชไมเนอร์เนี่ยไม่แพ้ในบ้านเก้าเกมนะครับบุรีรัมย์เล่นเกมเยือนมาสิบเกมยังไม่แพ้ใคร ผลงานเจ้าบ้านล่าสุดแพ้ซานตงมานะแล้วก็มีแพ้เฮเดนเบิร์กนะครับมีชนะ เมเบอร์วิกตอรี่ครับบุรีรัมย์ชนะประจวบมา หกศูนย์ นะเสมอโกเบแล้วก็เสมอการท่าเรือครับคู่นี้ดูแล้วสูสีนะวันนี้เจ้าบ้านเหลื่อมๆหน่อยครับก็ยังคิดว่าราคาแบบนี้อยู่เชียร์บุรีรัมย์ทีมเยือนได้เลย ส่วนคู่ที่สองไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะเป็นบาร์เซโลนาเปิดบ้านพบยังบอยคู่นี้แข่งตีสองนะก็ผลงานเจอกันมาล่าสุดยังไม่เคยเจอกันนะครับบาร์เซโลนาหกเกมหลังมีชนะสี่แพ้ไปสองเกมยังบอยทีมเยือนชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะบาร์เซโลนาใช้ระบบทีม สี่ สาม สามครับโดยมีลามินยามานะครับลงคู่กับโรเบิร์ตโรเบสกี้และลาฟินยาครับลาตข่ายร่วมกันในวันนี้นะฮะ ยังบอยมีตัวเจ็บหลายคนนะครับลอริสเบนิโตนะครับเฟสติกไฟเฟอร์นะครับระบบทีมเป็น สี่ สี่ สอง นะยังมองว่าขุมกำลังของบาร์เซโลนาดีกว่าครับเล่นในบ้านด้วยนะครับพร้อมกว่ามีโอกาสยำยังบอยสูงเลือกเชียร์บาร์เซโลนาในบ้านได้ครับ ส่วนคู่สุดท้ายสำหรับค่ำคืนวันนี้อาร์เซนอลเปิดบ้านพบเปแอสเชนะสนามก็เอเวอเรสต์สเตเดียมนะกรรมการเป็นฮาซูเคนะ ผลงานเจอกันมาล่าสุดสี่เกมเนี่ยอาร์เซนอลดูดีกว่านะครับชนะสองเสมอสองยังไม่เคยแพ้เปแอสเชด้วยนะฮะ ความพร้อมของอาร์เซนอลนะวันนี้ไม่มีตัวมิยาสึนะโอเรนกาก็ไม่ได้ลงเจ็บนะซินโก้อีกคนนะฮะส่วนสามภาษาในแนวรุกเป็นบูโยซาก้านะครับคอสซาแล้วก็กาเล่มาเตนเนลลี่นะฮะส่วนป้าทีมเยือนนะเปแอสเชนะวันนี้ขาดกอนซาโลลามอสนะลูก้าเอนอนเดสนะครับส่วนตัวรุกก็จะเป็นมัวนี่นะเดมเบเล่แล้วก็บาโคล่านะยังชอบอาร์เซนอลว่ะเจอกันมาเนี่ยผลงานดีกว่าเว้ยนะเล่นดีด้วยทรงบอลดีช่วงหลังนะครับเหนียวแน่นเอาเป็นว่าคู่นี้เลือกเชียร์เจ้าใหญ่อาร์เซนอลได้เลยวันนี้ก็ลุ้นฟุตบอลให้สนุกเฮงๆรวยสวัสดีครับ